ต้นกำเนิดของพิซซ่า ไม่ใช่ประเทศอิตาลีแต่เป็นกรีกโบราณ กล้วย เพื่อนของเอลลี่ กลิ่นแห่งอวกาศ กลิ่นเหมือนเนื้อสเต็กอย่าง ร่มชูชีพชนิดแรกที่ใช้ในการกระโดดร่มคือ ไม่ใช่ไว้ช่วยชีวิตคนแต่ไว้ขนของ ช็อกโกแลตคือ เดิมทีมันเป็นเครื่องดื่ม ผมโพสต์ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วย